จะไปไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่เป็นไรครับ
ขึ้นมาเถอะนะ ฝนมันจะตกแล้วด้วยเวลานี้ก็หารถยากอีก
ผมจะไปหาพี่อ่ะ พี่ไปส่งผมแถวรถไฟฟ้าก็ได้
ขึ้นมาสิ เออ พี่ชื่อโจนะ แล้ว นี่เราเป็นแฟนคลับพี่ตรงเหรอ
อืม
อืม แต่เอาจริงตอนแรกพี่นึกว่าเราเป็นดาราด้วยเนี่ย แบบเห็นหน้าตาดี หรือว่าเราเป็นดาราด้วยปะ ใช่ปะ
เปล่า
เปล่า อืม
ผมเปลี่ยนใจละ
อืม
พี่พาผมไปที่ไหนก็ได้
อ้าว แล้วเราอยากไปที่ไหนอ่ะ
ก็บอกว่าไปไหนก็ได้ไง
อืม ถ้าอย่างนั้นเลยแยกนี้ไปขวามือน่าจะมีร้านอาหารอยู่นะ
ถ้าพี่คิดไม่ออกอ่ะ ก็ไปบ้านพี่ก็ได้นี่
โอ้ย ตก บ้านพี่อยู่ข้างบนดาดฟ้าตึกเนี้ย เราแน่ใจว่าจะขึ้นไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ พี่ไม่อยากเหรอ
เดินระวังหน่อยนะพอดีบ้านพี่มันค่อนข้างมืดอ่ะ